สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กับผมฟิลซีเอส วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะฮะ EP 1นะครับ รู้สึกว่าน่าจะมันนะครับ มีวิธีเล่นบอกเราด้วยนะครับ เอาดีด้วย ไม่ท่าเด็ดทีเดียว กดได้ไหมกดไม่ได้ มันตายแล้วมั้งครับ ไป ไปต่อเลยครับ งง อ๋อ โอเคครับก็ด่านที่หนึ่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ไป โอ้ เฮ้ย นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะอะไรไอ้ระวังตัวด้วยนะ มาสุกเจอตัว ไม่แน่พวกมึงใช่ไหม ไม่แน่ กระป๋อง ไม่นะ แตก นี่ slow motion slow เพื่ออะไรวะโอ๊ยโอ๊ยไอ้สัตว์ อ้าว นี่ เฮ้ย เลยครับ ใครอะ เพื่อนเราเหรอ ไม่ต่อนี่ พูดอะไรวะ ไปไหนต่อ ลง ไหนอะ บอกให้เราลง ข้างไหนวะ เริ่มด่านที่หนึ่งเริ่มงงแล้วเนี่ย ไปใช่ปะไปใช่ปะไปใช่ปะ อ๋อโอเคครับ
โอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่
มันคือนักเลงหน้าใหม่ยังไงฮะ แม่มเล่นกับฟิวซีเอสก็จัดให้สิครับ
อุ้ยไม่โดน เออนี่นะถ้ามันจะอ่อนกูเอ๊ะเกิด
เฮียวบีบ้านพ่อของเหรอครับเพื่อน
อะไร เตะได้กูเตะไปเลยเนี่ย เอ้ยโอ้ยโดน โอ้ นี่นี่นี่เฮ้ย
เดี๋ยวกวางดิเว้ยไม่นะ กวางแล้วเว้ยรู้สึกว่าเกมนี้มันที่ผายเลยครับ ยังพูดไม่พอเลยกู
เอ้ยอ๋อกันไปใกล้ๆหน่อย อ้าวนี่เนี่ยส้นตีน
เสียงอะไรวะ ฮะ ไม่นะ อ๋อเฮลิคอปเตอร์ โอ้ โอ้ย ไม่นะ
เจ็บช้ำ ลุกขึ้นมาลุกลุกลุกไม่ โอ้ ดับไฟส้นตีน
ไม่เป็นยัง หา เฮ้ยไม่มันไม่ตายว่ะเฮ้ย ยาตายยังวะตายแล้วมั้ง ตายเลย
อ้าวแม่ไม่เข้าไปในตัวนี้
มาดิเฮ้ย
เอ้ย
นี่นะ นี่ ลุกขึ้นมาสิเว้ย ลุกขึ้นมา ต่อเนี่ย จบแล้วไง ดาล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 า เหี้ยเอา ไง สวยอ้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเอ้ย ลูกพี่เป็นใครวะอะลูกใครวะ ลุกขึ้น มาเลย เก็บของกันดีกว่า โอ้ย ไม่ ไม่ โอ้ย เออมึงลุกมาดิ ก็ ไปต่อเลยเว้ยเฮ้ย แต่ยังวะ โอเค ต่อยอย่างเดียวถึงว่าต่อยอย่างเดียวครับ รู้สึกมันมาข้างหน้า ไม่สิวะเฮ้ย เข้าดีไหม ไปแล้ว เพราะว่าเกมนี้แม่งสนุกดีนะ แม่งโคตรหนุกเลยว่ะ ขึ้นมาแล้วเนี่ย บางทีเราเนี่ย คลิปยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวมากันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ